วันนี้มาอัปเดตล่าสุดนะหลังจากที่สื่อดังของญี่ปุ่นค่ะนิเคเอเชียที่ได้มีการจัดอันดับ QR Payment ในกลุ่มอาเซียน แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับรั้งท้ายเลยค่ะ ตามหลังเวียดนามและกัมพูชา โดยล่าสุดนะคะนิเคอิเอเชียก็ได้ออกมาทำการจัดอันดับใหม่อีกครั้งค่ะ แล้วก็นำประเทศไทยเนี่ยกลับเข้ามารวมในกลุ่มอาเซียนด้วย หลังจากมีคนไทยจำนวนมาก เข้าไปบอกว่าข้อมูลที่นำออกมาเปิดเผยเนี่ยไม่ถูกต้องโดยหนึ่งในผู้ที่เข้าไปให้ข้อมูล นั่นก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ได้เข้าไปคอมเมนต์เองเลยนะคะ โดยระบุเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง บอกว่าของประเทศไทยเนี่ยมีธุรกรรมพร้อมเพย์จำนวน 19,900 ล้านรายการในปี 2023 ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 14,800 ล้านรายการในปี 2022 และประเทศไทยมีธุรกรรม QR Payment จำนวน 5,700 ล้านรายการเลยทีเดียวค่ะในปี 2023 ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 2,500 ล้านรายการในปี 2022 ค่ะ แต่ว่าโพสต์เก่าเนี่ยที่เขาได้ระบุเอาไว้ก็ยังไม่ได้ลบออกไปนะคะทำให้โพสต์ล่าสุดของ Nikkei Asia นะคะได้มีการเปิดเผยว่า QR Code Payments ที่มีการจัดอันดับเปรียบเทียบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาอันดับที่ 2 ก็คือมาเลเซียค่ะ ถัดมาก็คืออินโดนีเซีย กัมพูชา สิงคโปร์ และเวียดนาม โดยมีหลายคนน่าเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าโอ้โห ไทยนี่เราสงบ แต่พร้อมเพย์นี่ข้อมูลแน่นมาก ธนาคารแห่งประเทศไทยไประบุขนาดนั้นไม่แก้ก็ยากละโดยบางคนนะบอกว่าข้อมูลที่ประเทศไทยเพิ่มเข้าไปใหม่เนี่ยทำให้กราฟของประเทศเพื่อนบ้านกลายเป็นตัวตลกโดยทันที จนบางคนนะบอกว่างงจริงๆ คนเวียดนามเนี่ยมีประชากรเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่จ่ายเงินผ่าน QR Code อยากจะรู้ว่าพวกเขาเนี่ยจ่ายเงินผ่านอะไรกันแน่ และบางคนก็บอกว่าในมุมมองของความเป็นจริง แบบที่ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยบอกว่าในมุมมองของนิเคเอเชียอาจจะเหมือนกับว่าเวลามีคนมาโต้แย้งข้อมูล แต่ก็แบบยังไม่แน่ใจนักว่าข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยคือเท่าไหร่กันแน่ เพราะฉะนั้นระหว่างการหาข้อมูลที่ถูกต้องก็เลยแบบรอข้อมูลที่เชื่อถือได้ แล้วก็พยายามเอาข้อมูลของประเทศที่ระบุผิดเนี่ยค่อยๆนำออกก่อน พอหลังจากเตรียมการเรียบร้อยก็นำมาลงใหม่ดีใจจังเลยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ออกมาให้ข้อมูล ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่นิเคเอเชียน่าจะขอบคุณคนไทยด้วยซ้ำว่าได้ข้อมูลที่ถูกต้องมาอย่างง่ายดาย โดยบางคนนะก็บอกว่าตอนที่เพื่อนของเขาเนี่ยเป็นคนยุโรปมาเที่ยวเมืองไทยเขายังตกใจเลย เรียกว่าแบบตะลึงเลยเหอะ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยไปที่ไหนก็แบบสามารถจ่ายเงินได้ทั้ง QR Payment ทั้ง PromptPay เขายังบอกว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยจ่ายเงินท่องเที่ยวได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ แต่ว่าไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าทั้งที่เมืองไทยเนี่ยมีอะไรดีๆแล้วก็หลายอย่างนิเคเอเชียกลับไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เลยน่าจะมีความพยายามมากกว่านี้ซะหน่อยนะบางคนค่ะก็มองว่านิเคเอเชียเนี่ยเป็นสื่อญี่ปุ่นระดับชั้นนำยังพลาดขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยว่าสะท้อนถึงทิศทางการวิเคราะห์ข่าวและข้อมูลต่างๆเนี่ยควรจะมีนโยบายเก็บข้อมูลให้ทันท่วงทีกับเหตุการณ์ต่างๆด้วยเพราะว่าไม่อยากจะเชื่อว่าข้อมูลเนี่ยผิดพลาดได้ขนาดนี้ตอนนี้เนี่ยเวลาอ่านข่าวก็เริ่มสงสัยแล้วก็ชักจะไม่ค่อยเชื่อสื่อนี้แล้วล่ะสิโดยบางคนนะก็มีมุมมองว่าฉันเห็นแบบนี้แล้วก็ยังรู้สึกว่าน่าตำหนิอยู่ดีพาดหัวว่าไทยแลนด์มาเลเซีย and Cambodia แต่ว่าอันดับที่3เนี่ยคืออินโดนีเซียนะแล้วจะข้ามไปพูดถึงกัมพูชาทำไมแทนที่จะแบบเรียงลำดับตามการเปรียบเทียบอันดับ1อันดับ2อันดับ3เหมือนกับว่าเขาต้องการจะพูดถึงกัมพูชามากที่สุดเลยนะบางคนค่ะก็มองว่าเป็นการบ่งบอกให้เห็นชัดเลยว่าขนาดข้อมูลของนานาชาติของประเทศอื่นแม้แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วข้อมูลเขาน่าจะดูเชื่อถือแต่ก็ไม่ได้น่าเชื่อถือเสมอไปเพราะฉะนั้นต้องดูอ้างอิงด้วยว่าวิธีการได้มาของข้อมูลเนี่ยมาจากแหล่งไหนกันเชียวบางคนค่ะก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสมัยนี้ญี่ปุ่นเหมือนกับว่าคุณภาพของเขาเนี่ยตกต่ำลงมากๆเลยนะจริงๆเนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาไม่อยากจะแก้ไขข้อมูลด้วยซ้ำแต่ว่ากลัวเสียหน้าเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยกลับเข้าไปคอมเมนต์ด้วยตัวเองก็เลยจำใจจะต้องออกมาแก้ไขให้ถูกต้องเพราะว่ากลัวเสียหน้ากลัวเสียงานหรือว่าเสียชื่อองค์กรละมั้งแต่ว่าก็แอบอยากรู้เหมือนกันนะว่าก่อนหน้านี้ทางนิเคเอเชียเขาไปนำข้อมูลเรื่องนี้ของประเทศไทยมาจากแหล่งไหนกันแน่จริงๆเนี่ยเราไม่ได้จะเข้าข้างประเทศไทยนะแต่เชื่ออยู่แล้วว่ายอดใช้จ่ายของประเทศไทยน่าจะสูงกว่า100ล้านครั้งอย่างแน่นอนตอนแรกที่นิเคลงเนี่ยตั้งแต่ยุคโควิดรัฐบาลก็มีการบังคับให้ใช้พร้อมเพย์แล้วนะและยังมีโครงการคนละครึ่งอีกซึ่งจริงๆเนี่ยคนใช้ QR code ต้องมีจำนวนเยอะอย่างแน่นอนแล้วยิ่งตอนแรกมาบอกว่าเวียดนามเนี่ยกับกัมพูชามีปริมาณการใช้ QR code สูงกว่าเมืองไทยอีกคืออันนี้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนไม่รู้ว่าได้ข้อมูลมาจากฮุนเซนหรือเปล่าหรือว่าเก็บข้อมูลเองมาจากเขมรบางคนก็บอกว่าแหมก็ดูกราฟที่ออกมาสิคือพอรวมประเทศไทยเข้าไปแล้วเกินกราฟไปเยอะมากๆเขาก็เลยไม่อยากจะนับตั้งแต่แรกละมั้งหรือว่าถ้าเกิดว่าพิจารณาอีกแบบหนึ่งนิเคอิเขาไปสื่อของญี่ปุ่นเขาตั้งใจจะเหยียดไทยหรือเปล่าเนี่ยไม่อยากจะคิดแบบนั้นเลยโดยบางคนนะมาตอบว่าพวกขวาจัดก็มีแอบอยู่เยอะนะแต่ว่าบางคนก็มองว่าเขาไม่น่าจะเหยียดนะคะเพียงแค่สื่อญี่ปุ่นอาจจะมีความรู้ไม่พอหรือว่าข้อมูลไม่มีแต่ว่าอย่ามาจัดอันดับก็ได้บางคนบอกว่าอาจจะแค่สื่อเฉยๆอย่าไปให้ค่าอย่าไปสนใจอะไรเลยแต่ว่าบางคนก็บอกว่านี่แหละเสื่อมถอยหมดและไร้ความน่าเชื่อถือนิเคเอเชียทำตัวเองแท้ๆญี่ปุ่นเนี่ยก็พลาดได้เหมือนกันนะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเรารู้สึกชื่นชมนะ ขอเครดิตเรื่องนี้ให้กับธนาคารแห่งประเทศไทย ที่มีการริเริ่มพัฒนาระบบกลางของพร้อมเพย์เป็นตัวเชื่อมต่อระบบธนาคารทั้งหลาย รวมถึงระบบอินเทอร์เน็ตเมืองไทย ที่ครอบคลุมเกือบทั่วประเทศ เร็วแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย ซึ่งน่าจะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ข้อเสียเนี่ยก็คือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละ บางคนบอกว่า อุ๊ย เดี๋ยวนะ ตกใจ สิงคโปร์ทำไมไปรั้งท้ายขนาดนั้น บางคนก็บอกว่า นี่แค่ QR payment นะ ถ้าเกิดรวมพร้อมเพย์เข้าไปด้วยแล้วก็ โอ้โห ไม่ทะลุกราฟไปใหญ่เลยเหรอ บางคนก็มองว่าข้อมูลที่สำคัญบางอย่างก็เชื่อถือจากสื่อหลักๆไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นสำนักข่าวรายใหญ่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยลิซ่าก็โดนบิลบอร์ดใช้ความคิดเห็นส่วนตัว ออกข่าวซะแบบทำคนตกใจไปทั่วโลก ซึ่งจริงๆเนี่ยในส่วนของความคิดเห็นของตัวเอง คิดว่าตอนนี้สื่อที่ออกมาไม่น่าเชื่อถือหลายค่าย ดูสิ อย่างล่าสุดเนี่ยข้อมูลของสิงคโปร์มี transaction น้อยกว่ากัมพูชาอีก หรือจริงๆ แค่น้อยกว่าเวียดนามเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาแล้วนะ จริงๆแล้ว Facility ของกัมพูชาเขาไม่น่าจะเอื้อการใช้ QR Code Payment ขนาดนั้น บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่านี่เป็นนวัตกรรมการเรียกแขกเข้าเพจของนิเคเอเชียมากกว่า ตอนนี้สำเร็จแล้วนะ ยอดพุ่งเข้าชมเพจเนี่ยสงสัยจะพุ่งกระจายไปเลยแหละ แต่ไม่รู้ว่าได้ยอดเข้าชม หรือว่ายอด unfollow กันแน่ แต่ว่าที่แน่นอนก็คือความคิดเห็นคนไทยเนี่ยเพียบเลย จริงๆแล้วก็งงนะ องค์กรญี่ปุ่นที่ว่าทำงานเนียบๆแต่มาพลาดกับเรื่องแค่นี้ รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่ไม่น่าให้อภัยเลย บางคนก็บอกว่าแค่คิดง่ายๆเนี่ยเราเป็นคนไทย เดือนหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่ได้จับเงินสดเลย โอนทุกอย่างทั้งของกินของใช้ค่าเดินทาง ตอนนี้มีอะไรก็ใช้สแกนหมดแล้วจนชินไปหมดแล้วล่ะ บางคนก็บอกว่าประเทศไทยเหมือนกับกำลังโดนต่างชาติเนี่ยแบนในทุกๆเรื่อง ข้อมูลที่อวยออกข่าว เหมือนกับเป็นข้อมูลที่อวยกันเอง การจัดอันดับในปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเนี่ยถูกตัดออกจาก list เยอะนะ แต่ว่าแบบสำหรับข่าวของนิเคเอเชียอยากจะรู้จริงๆว่านักข่าวคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยคือใครกันแน่ น่าจะมีการระบุชื่อซะหน่อยนะ คือปกติการทำงานของคนญี่ปุ่นควรจะรอบคอบแล้วก็ละเอียด ไม่อยากจะเชื่อว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยเป็นความผิดพลาด นิเคอิควรจะออกมาบอกด้วยว่าการรายงานข่าวออกมาที่ผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร แต่ที่แน่ๆ ประเทศข้างๆประเทศไทยที่รักการเคลมเนี่ยสงสัยเขาจะหน้าแหกไปหมดแล้วล่ะ